กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัสุขุสุคนบัสมองสุบอน ที่เข้ามาติดตามชมส่องแม่น้องบีเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องยามแรงๆพี่น้องแสงแดดก็ยัง ยังยังแจ่มอยู่พี่น้องเลย แดดแดดช่วงนี้เนาะ มีแดดแล้วก็มีลมนำ กับบ่ฮ้อนจัดปานใดพี่น้องจ้า ตอนนี้ห้าสิพาพี่น้องไป ตึกกระปูพี่น้อง เพราะว่า หาแนวกินแรงแหละพี่น้องจ้า แล้วก็ ไปกับน้องสาวพี่น้องโอ้ย่างก่อนละ ให้สิพากันไปตึกกระปูแล้วไปไปลุ้นไปรับชมกันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้ ตอนนี้กำลังไปพี่น้อง อันนี้เฮาเห็ดแนวอัน ตัดงัวเฮาเนาะ อ้อมไว้ ให้ก็ปล่อยไปเลย ให้จังบ่ยากอันนั้นจังบ่ยาก ง่ายบ่ยากหลัดพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ คิดว่าใกล้ อยากเบิดแล้วแหละพี่น้อง ใกล้สิแล้วบ่ทุกคนแล้วแหละ ก็แต่ว่าก็สิ ยังเป็นส่วนน้อยเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่าทางฝั่งก็เพิ่นก็สิใส่ แถวบ้านเฮาเนาะแถวบ้านเฮาว่าซั่นจ้ะ เพิ่นก็สิใส่แต่ข้าวดอหลายเนาะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ เพิ่นบ่มักใส่ข้าวงันแล้ว เพราะว่า บางปีก็ผลดีบางปีก็ ผลบ่ดีเนาะถ้าปีใดผลบ่ดีก็แล้งก็เฮาก็สิบ่ได้เกี่ยวคันใส่ข้าวกลางข้าวงันนี่ก็ ปีใดผลดีก็ห้ำหั่นแหละพี่น้องแต่ก็อย่ามันดอกเนาะมันเป็น เรื่องของธรรมชาติ เรื่องของธรรมชาติที่ว่ามันเฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้อง ภาพก็สิบ่ชัดปานใดพี่น้องเอ้ย มันอาจจะเป็นวืบๆวาบๆพี่น้อง กล้องก็ได้ บ่แม่นมือบ่นิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์เฮามันเป็น บ่แบบว่ามันบ่มีการสั่นเนาะ บ่คือของกระเจ้ามันมีการสั่น แล่นถ่ายก็ยังนิ่งเนาะพี่น้องอันนี้ก็ค่อยหยอดหยอดไปก็ยังบึบๆบับๆยังไงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ได้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องบีเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เนื่องจากยุ่งยากในครอบครัวแหละพี่น้อง ถ้าแม่ก็บ่ค่อยสบายแน่เนาะ เฮาก็ เขามา เอาหลานนั่นแหละ แล้วก็เบิ่งแม่แน่ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาไปไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้องเอ้ย ก็เขาเมื่ออยู่บ้านละโมงก็บ่มีสัญญาณ มีแต่แนว ก็เลยบ่ค่อยลงคลิปก็จะพาลืมกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปหอดน้องจังไปเบิ่งไปชมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ถึงน้องประเทศเรียบร้อยพี่น้อง อุ้ยกบเลยค่ะเฮ้ยเอาไหมเฮ้ย จวกเอาแล้วเฮ้ย สบายดีพี่น้องแม่
บายดีป่าลุง
ตากล้องเฮาพี่น้อง
ผมก็โคตรฟู
อุปกรณ์ของเฮา เฮ้อ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิหวานแฮเป็นอยู่บ่อันคือได้ถือแฮมา จัดการวิว หวานมันด้วยอุ้ยกบเฮ้ยกบเอาไหมเฮ้ย กบลายเลยเฮ้ย ตึกมึงรู้ว่ามึงฮะ
อุ้ยห้าหวานบ่เป็น
โอ้ย
ดีแล้วมันสิเป็นอันนะ
เดี๋ยวนะเฮ้ย ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> สิว่าตึกกระปูอะไรลองเบิ่งกับพี่น้องเลยว่าสิหวานเป็นหรือบ่เป็น เอาเฮ้ยวิ เป็นจังไดพี่น้อง บ่ม่นครับ บ่ได้เอายายเถามานำมาตึกกระปูให้ แล้วบ่ตึกเป็น เอาเฮ้ย เราบ่เห็นจอ ติดกบให้กับใคร กบคือหลายแท้ จะไปหอดไปเลย เห็นแต่ยาย มันคือได้หลายแท้ เออ ใช่เฮ้ย พี่น้อง
เอาเอาอีหยังอะนะกบกบกบ
ใช่เฮ้ย กบบ่อุ้ยกบนี่พี่น้อง กบกระปูตัวหนึ่ง นี่ก็เราไปถือพี่สั่ง สุดท้ายห้าพอได้กบเฮ้อกบกับตัวใหญ่กระดอกกระเดี่ย ตัวแรกแหกมาน ตัวบักไง บักตัวกบ กับตัวกบเนาะพี่น้อง หอยก็เอา เอาทุกอย่าง เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง กัดกันด้วย หนึ่งตัว พร้อมกับกบอีกหนึ่งตัว เฮ้กะเผากะ มาบ่นะ ข้างหลังนะมันลงเลย พี่น้องมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ นั่นอยู่แล้วคนหมูเป็นก็อยากมาหวานแหเนาะพี่น้อง ตั้งในใช้จอบมันหวานนี่ อยู่ยากแล้วพี่น้องเอ้ย ใช่เฮ้ย จอบมันอยู่ใช่เฮ้ย เอาใหม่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 พี่น้อง โอ้ยมันจะถือวิชาคะแนนนี่ มันจะได้กบได้เขียดอยู่บ้าคะแนนนี่ หวานหมูเป็นก็อยากเห็ดเนาะ โอเคเฮ้ย มีรูปปิดเน็ตนะคะ ผักอันนั้นปิดไว้แล้วปิดเน็ต เป็นอะไรวิว เป็นอะไรวิว ตะคืออยู่บ่อันนี้นะ นั่นนี่ต้องโทษตามมือสังหารแล้วแค่นี้ โทษตามยายเถาเมื่อวานนะได้คะแนน หวานก็บ่เป็นแต่เก่าคือหวานเป็นอยู่นะบ่ได้ตึกแฮมันนี่หลายปีเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกวันนี้นะ แค่กินกระเบื้องคักแล้ว บ่ได้ดอกวันนี้นะบ่ได้กินดอก หวานแฮก็บ่เป็นปานนี้ ลืมแล้ว ลืมการหวานแฮแบบ เนี่ยเราผัดหวานไม่ได้เราจะได้ นี่ <laughs> มันจะไปไหน มันจะไปไหน ยายมาเมื่อวานคือได้อีก มันเบิดแล้วบ่วิว คือบ่มีหยัง ฮะ มันก็บ่ถือพี่ช้างมนก็บ่ถือเอียงก็บ่ถือนี่ มันจะสิได้กินแห้วแท้พี่น้อง คอยละเมื่อยแล้วก็เขาก็ยาแล้วนี่ มาตึกอะไรได้มันถึงได้นะ น่ะนี่นี่ น่าตึกอะไรนะ โอ้ย ส่ง เอื่อยแล้ว ไปฟังดูดิ โอ้ไปฟังไปฟังเนาะ ยายตึกเอาเบิดมาจากเนาะ โอ้เดียวนี่น้อย โอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วคะแนนนี้ บ่ส่งสิได้ กินดอกคะแนนนี้ ตัวเดียวพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหวแท้ อึดตายแท้ มันไปอยู่ใช่เบิดอันนี้กระปูนี่บ่ ไม่ใช่เลย เฮ้บ่มาแล้วคะแนน สิได้จูดแห่ถิ่มเนี่ย บ่เอาเมื่อน้ำดอกคะแนน ตึกไม่ใช่ นี่ ก็อะไรพี่น้อง สีมือล้วนๆค่ะ ยัวยัวเลยถ่ายรูปแล้วไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องบีเนี่ยเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้า